เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
ไม่แล้วที่แล้วที่เคยบอกว่าอยากเป็นแค่เพื่อนนี่คือยังไงหรอ
อุ้ย เฮ้ยดีมากอินมากอินมากเลย
อืม
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one.
Let's go.
ไอเบบง่วงหรือยัง
ก็อีกแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวพาพี่สำลีไปแล้วเขาจะพาเบบไปที่หนึ่งโอเคหรือปะ
โอเคหาใครเหรอ
ฮะไม่มีใครทั้งนั้นอะเป็นแค่สถานที่ไม่มีคนอยู่ในนั้นแล้ว
ไม่มีใครเลย
อือฮะ เสียงคุณปกโดเสียงปืนบางปุงคิง
แล้วมีใครในใจไหม
no ว่างๆเลยโล่งๆเลย
ไอ้นะ เฮ้ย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 
<laughs> โล่งๆเลยแม่ เสียงปืนมันเป็นอย่างนี้ทุกคน ถ้าสมมติว่ายังนึกไม่ออกมันจะดังอย่างนี้ สมมติว่า อันนี้เป็นเหล็ก นี่เป็นปืน ปืนยิงโดนเหล็ก ติชิวใช่ไหม แทนที่จะโดนคน นี่คือคน แล้วแม่งดันไปโดนเหล็ก ไม่ดัง
พูดกับผู้หญิงเขาพูดว่าไง
ปุงคิง
เออเออ
เพราะว่ามัน
มาแล้วเอาเปลี่ยนรถเหรอ
นึกออกว่ามันฉลับ
สวัสดีครับสวย
ปุงคิง
โอ้โห
ปุงคิง
ๆไม่ทราบว่ามีแฟนยังครับ
ประมาณนี้
อุ๊ย
ต้อง
อ่ะ จริงเหรอ บูบูทำอะไรคะบูบูทำอะไรคะ
เขาเรียกว่าต้องอาศัย
สำสำลีมีแฟนแล้วครับ
กระทืบทุเรียนอะ
โทษทีนะ
จินตนาการนิดนึงค่ะ ถ้าไม่เข้าใจก็ช่วยไม่ได้เนาะ
ใช่ทุกคน
มันยากมันยาก
โดนกระทืบบ่อยแล้วสงสาร
อุ๊ย
มันยาก
อะไรโนล่าไม่เคยทำทุเรียนเลย
นี่นี่นี่ผมผมขอผมขอพูด ผมผมขอคุณทุเรียนมาพูดพูดพูดกับน้องผมได้ไหมครับ
เข้าใจต้องเข้าใจ
อ่
คนไหน
เข้าใจ
าคนนี้คนคนสีเขียวนะครับ
โอ้โหล่าสุดเขาจะเอามีดแทงผมอยู่นะ
สมมุติว่าผมเป็นเอ่อผู้กำกับนะฮะแล้วก็ฉากนี้ก็คือ
อ่ะครับ
อะ
นางเอกเพิ่งจะลงรถ จากสนามบินมาแล้วก็
อ่ะฮะ
อะ
คุณทุเรียนอ่ะ
อืม
เป็นแฟนเก่าเขาที่เขาลืมไม่ลงห้าสี่สามสองหนึ่ง
อืม อืม
action ครับ
เขาจะเล่นกับผมไหมเนี่ย
เล่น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 
เขาเป็นใครนะคะ แฟนเก่าเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่แฟนเก่าที่เราลืมไม่ได้แต่แบบว่าเป็นแฟนกันไม่ได้เป็นได้แค่เพื่อนอะไรเงี้ยครับ
แล้วคือผมเป็นไงผมชั่วไหมหรือว่าไง
เออใช่ปกติเราจะใส่หมวกสีเหลืองแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาห้าสี่สามสองหนึ่ง action
พี่ใจร้ายนะเว้ย
อืมไม่มีสคริปต์เหรอครับ
ไม่มีครับไม่มีครับสดเลยครับ
คือใครคือผมต้องมาตามง้อเขาเหรอหรือว่าไง
เออคือด้วยความคิดถึงเราจึงมารับเขาเพราะเรารู้ว่าเขาเพิ่งไปเรียนเมืองนอกมาครับ
อ๋อ
ใช่แต่เขาอะเมาเครื่องบินนิดหน่อย ก็จะอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับ
เขาชื่ออะไรนะฮะ
เขาชื่อ
งั้นผมเรียกเป็นสรรพนามก็ได้นะ
ได้ครับ
ใบบัวบกครับใบบัวบกเห็นชุดปะน่ะชื่อใบบัวบก
เนี่ยเนี่ยเมาเครื่องบินอาการเมาเครื่องบิน
อืม เธอ ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างครับสบายดีไหม
สบายดี เป็นไงบ้าง
อ๋อ เราก็สบายดีอะ เราก็ยังแบบดูรูปเก่าๆของเธออยู่เลยอะ
เงิม
งาม คือ
อ่ะ
ดูทำไมวะ
อ่ะ ถ้าคุณไม่พูดต่อผมไปไงต่อเนี่ย
Boxing ใส่เลย boxing ใส่เลย boxing ใส่เลย บีบบีบบีบนักแสดง
อืม
เราคิดถึงมากเลยเราคิดถึงแบบว่าทนไม่ไหวแล้ว
เราก็คิดถึงเธอเลยอะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
ไม่แล้วที่แล้วที่เคยบอกว่าอยากเป็นแค่เพื่อนนี่คือยังไงหรอ
อุ้ย เฮ้ยดีมากอินมากอินมากเลย
อืม ก็ ตอนนั้นเธอไม่ค่อยมีเวลาให้เราอะ เราก็เลยพูดไปอย่างนั้นนะแต่ว่า
พี่พี่เพราะทำไมมันตกแต่หนูตื้อ
ที่จริงเราก็ยังรู้สึกกับเธออยู่อะ
เออ เออมันก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่ก็ ก็นึกถึงตลอดหรือเปล่า
เราบอกไปที่เราไม่ค่อยมีเวลาเพราะเราไปเป็นช่างมา
ที่เราฮะ
เออเราทำงานเป็นแบบอยู่อู่รถ
กูต้องจบเรื่องนี้แล้วมั้งกูต้องจบเรื่องนี้
ช่วงนั้นนะไม่ค่อยว่าง
อืมผมหมายถึงว่าเขา
แล้วมั้ง
ไม่ค่อยมีเวลา
เออเราก็ไม่มีเวลาด้วย
อ๋อโอเคฮะ
ใช่
อ่าล่าสุดจะหั่นหมูแล้ว
นายมีอะไรจะพูดอีกไหม
อ่าไม่มีแล้วครับ
กลัวพุ่งกลับมาเป็นสปอต
สวยไหมคาดโอ้โหแสดงดีมากครับสองคนโอ้ว้
โอ้โหดีมากครับโอเคครับ
ดีมากครับดี
าว
ว้
มากครับ
โอ้ว้
ตบมือครับ
าว
า
ว้าวว้า
ว
ขอบคุณ
ว
ว้าวแสดงดีมาก
นะคะขอบคุณทุก
สุดยอด
ครับแสดงดีมาก
คนนะคะขอบคุณ
ไปเลยครับคน
ครับ
นะคะ
ดูยังอิน
ปรบมือครับทุก
พี่
ตามเลยอ่ะ
คนว้าว
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
โอ้โหสุดยอดมากค่ะ
ครับดีมากครับ ฟังเพลงกันต่อครับทุกคนเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับ
มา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 
โอเคครับพักเบรกนะครับช่วงนี้
ใช่ครับ
นักแสดงจะโดนแทงตายฮะ
วิ ทุกคนคะถึง
อะไรนะ
เองไหว
เวลาแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เพื่อน
ที่ถ้าใครง่วงก็คือต้องนอนนะคะ
ไม่เป็นไรครับผมสู้นะผมสู้นะ
ส่วนใครที่มีเครื่องดื่ม
นะผมสู้นะอย่าเข้ามา
ยกค่ะ
ยิ่งเธอวางใจยิ่งสนิทกันมากเพียงใด ยิ่งรู้สึกว่าเหมือนไกลออกไป
ปิดกล้องใช่ไหมคะ
ทั้งที่อยู่ใกล้ๆเธอ
ได้เดี๋ยวต้องปิดเลย
อยากจะด
อยากจะว่าเอาผิด
ี ใจ
สำคัญของเธอ
สุดท้ายก็ยังทนทุกข์ใจเสมอ เพราะรักเธอข้างเดียว
น่าจะเจอกันอีกทีเจอหน้ากันอีกทีตอน
ทีเซอร์น่ะ เอาคู่ละเออสองต่อครับ
คริสต์มาส เจอกันคริสต์มาสนะคะ
เฮ้ย
หมดแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
ตายแล้ว
ว่าแล้ว
ดุด้วย
หมาโอ้ยน่ารักอ่ะ
หมาตัวนี้ใช่ไหมที่เราเลี้ยงไว้อ่ะ
ดูสมได้ชื่ออายุอายุไปอายุไปเออ
แขนฝั่งซ้ายต้องรูปอะไรเหรอคะ
กัดแรงกัดแรง
ซ้ายฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เป็นรูป รูปพ่อค่ะ
นี่ไงนี่ไง
รูปด้วงขี่คอพ่อ
เฮ้ยน้อง
ขี่หลังเหรอ ขี่คอหลังเหรอ เรียกว่าอะไรวะ หลังคอเหรอ
เลยนะ
ไม่รู้อะอะไรนี่แหละ
กัด
ที่สักส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับพ่อหมดเลยค่ะ ส่วนที่ไม่สักจะเกี่ยวกับแม่
เฮ้ยเอาชนชนรถ
ยิ่งเธอวางใจ ยิ่งสนิทกันมากเพียงใด ยิ่งรู้สึกว่ามันไกลไป